ทำไมขอโทษนะครับคุณดาว เก้าอี้โซฟาตัวนี้เขาให้สำหรับแชมป์นั่งนะครับ คุณกรุณาไปตรงนู้น ไปฮะ
ถ้าพี่เป็นลมล้มแรงมาผมไม่ไม่ปัดจะดูเลยนะผมบอกเลยนะ
เออเหรอมึงจะดูตัวเองให้รอดกันเลย
โถโถตัวเอง
ครับ
อะไรฮะ
นั่งนี่ดิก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 
อะไรฮะ
สั่นจะไม่ไหวสั่นจะไม่ไหว
เดี๋ยว
ป๊า
อะไรครับ
ตาลอยแล้ว
ตาลอย
พี่รีบแข่งพี่รีบแข่งรีบแข่ง
วันนี้รอบนี้
วันนี้ก็คือหาแชมป์จริงๆของวาระนี้
คนที่เหลือทั้งหมดแข่งกันเองก่อน
แข่งกันเองให้เสร็จแล้วไปเจอกับแชมป์ที่ เก่งมาก
ทรงอนุภาพ
ทรงอนุภาพสามารถสังหารเด็กไปสามคน
นะจ๊ะพี่ป้องเน่งครับ
นี่คนนี้
ทำไมขอโทษนะครับคุณดาว เก้าอี้โซฟาตัวนี้เขาให้สำหรับแชมป์นั่งนะครับ คุณกรุณาไป ตรงนู้นได้ครับ
หมดนะที่มันหมด
ที่มันไม่พอ
หมด
ขอน้องนั่งด้วย
น้องมึงไปตรงนู้นไปตรงนู้น ไปฮะไปฮะ
อันนี้ถือเป็นแชมป์
แชมป์ครับ
ให้เขานั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นเพื่อน
แล้วผมมานั่งผมมานั่งเพื่อที่จะประคองไง
ใช่ใช่
ไปตรงนู้นกูเหม็นอย่านะ
ให้เขาอยู่ตรงนั้นแหละนั่งเฝ้าพี่เขาไว้
ถ้าพี่เป็นลมล้มแรงมาผมไม่ไม่ปัดจะดูเลยนะผมบอกเลยนะ
เหรอมึงจะดูตัวเองให้รอดกันเลย
โถโถตัวเองวันนี้คิดว่าพี่โป้งเหน่งของเราจะยืนระยะอยู่ได้ไหม
น่าจะถึงเวลาน่าจะถึงเวลา
ถึงเวลาคืออะไรพี่
เวลาที่จะต้องอำลา อำลาสังเวียนลาสังเวียน
ผมไม่ได้ไปต่อยกับใครอย่าลาทำไม
ขอโทษครับ
อะไรฮะ
นั่งนี่ดิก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 
อะไรฮะ
สั่นจะไม่ไหวสั่นจะไม่ไหว
เดี๋ยวเด็กๆต้องสู้กันก่อนแล้วคนชนะคนสุดท้ายจะไปเจอกับพี่โป้งเหน่ง
ใช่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 
มันยากตรงคุณสู้กันเองนี่แหละผมเดาว่าสุดท้ายเนี่ยออกทรงเหมือนปามี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไปแล้วก็
คือคุณจะไปดูถูกเขานะ
ผมดูถูกคนนี้คนนี้คนนี้ ผมยิง
มาเจอกันหน่อยไหมอีทวงฟลายเจอกันหน่อยไหม
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำบาก ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย
เหมือนมาก
สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร
พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตไหมสังเกตไหม
ทำไมฮะ
เสียงไปทางอัศนีเสียงไปทางอัศนี
อ่า
ไม่ทันสังเกตเลย
ขอโทษนะครับ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
เหมือนอีทวงไฟเลยอะเหมือนมาก
เหมือนเหมือนอีทเลยนะ
อีทวงไฟ
อีทวงไฟหรืออีโปงลางไปเข้าตู้เข้าตู้เลย
แหมร้องแบบนี้อยากเป็นกรรมการเอง
ไม่น่าพูดเลยก็พวกผมเป็นพิธีกร
ไม่น่าดึงเรื่องนี้เลย
ตา
อะไรครับ
ตาลอยแล้ว
ตาลอย
พี่รีบแข่งพี่รีบแข่งรีบแข่ง
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน